เอาแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะคะ Ghost Girl จาก Kanizaki House ค่ะวันนี้จะพูดถึงเรื่อง คนสิ้นหวัง 5 ประเภทนะคะ ความสิ้นหวังคืออะไรความสิ้นหวังคือความรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่มีคุณค่าไม่มีอะไรในชีวิตต่อไปแล้ว นะคะบางทีแบบปัญหามันมากมายเหลือเกินฉันไม่รู้จะแก้ยังไง นะคะรู้สึกคอดิฉันมันเอียงขึ้นไปเยอะจังเลยนะ เดี๋ยวนะ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ วันนี้ไม่ได้ใช้พวก โปรแกรมที่แบบขยับแขนขยับขานะคะก็ลองใช้ดูว่าเสียงจากโปรแกรมตัวนี้จะใช้ได้ขนาดไหนนะคะมาพูดถึงเรื่องคนสิ้นหวัง5ประเภทกันนะคะ จากที่สรุปกันไปแล้วตะกี้นะว่าคนสิ้นหวังคือคนที่แบบว่ารู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่า ทำอะไรก็ไม่สำเร็จรู้สึกแต่ความล้มเหลวรู้สึกแบบชีวิตไม่อยากมีอะไรอีกต่อไปแล้วทำอะไรก็แบบ หมดสิ้นหนทางหมด สิ้นแรงไม่ต่อ นะคะก็พูดถึงการประเภทที่1นะคะ คิดว่าตัวเองสิ้นหวัง นะคะพวกนี้คือพวกประเภทที่แบบน่าหมั่นไส้มากนะคะประมาณว่า ความสามารถมีค่ะตลาดมีค่ะความต้องการมีค่ะคือแบบทำอะไรก็ได้แบบทุกคนต้องการรอดได้เลี้ยงตัวเองได้หรือแม้กระทั่งยังมีการมีงานทำนะคะคนพวกนี้ก็จะเป็นพวกประมาณแบบว่าพวกจิตตกนะคะที่แบบคิดว่าตัวเองประมาณว่าเหมือนแบบว่าประมาณว่าหลายรอบละ โหชีวิตเราเละแย่จังเลยทำไมชีวิตเราแย่อย่างนั้นอย่างนี้นะแต่จะบอกว่าชีวิตพวกเองอ่ะดีกว่าพวกฉันซะอีกนะคะว่าชีวิตพวกมึงดีกว่ากูซะอีกนะคะ ต่อไปประเภทที่2นะคะคนสิ้นหวังประเภทที่2นะคะ สิ้นหวังเทียมนะคะสิ้นหวังเทียมคืออะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างลำบากนะคะชีวิตอาจจะขาดงานขาดแคลนสิ่งต่างๆนะคะแต่มีความสามารถมีคุณสมบัติอยู่นะคะก็คือเป็นประมาณว่าจังหวะที่ไม่ดีชั่วคราวนั่นเองนะคะอาจจะแบบเป็นคนที่มืดบอดด้วยความด้อยประสบการณ์หรือเช่นผมบางภูเขาคิดอะไรไม่ถึงประมาณนี้นั่นเองนะคะประเภทนี้ต้องมีคนคอยพูดคอยแนะนำและถ้าเกิดเห็นทางแล้วพวกเขาก็จะไปต่อกันได้เองนะคะนี่คือคนสิ้นหวังประเภทที่2นะคะเราเป็นคนประเภทสิ้นหวังประเภทที่2หรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกันนะคะซึ่งถ้าคุณเป็นประเภทที่2เนี่ยก็แสดงว่า คุณก็มีโอกาสทำอะไรต่อไปได้นะก็รีบไปทำซะอย่าให้มันแบบกัดกินจิตใจมากไปกว่านี้นะโอเคมาดู คนสิ้นหวังประเภทที่3กันนะคะ สิ้นหวังชั่วคราว นะชั่วคราวพวกนี้ผู้ที่มีปัญหาและรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้ปัญหา หรือทำสถานการณ์ตัวเองให้มันดีขึ้นนั่นเองเป็นพวกที่ดิ้นรนทดลอง เก็บเกี่ยวหาความรู้นู่นนี่นั่นนะคะเป็นพวกที่มีแนวโน้มหลุดพ้นและยืนหยัดได้สูงนั่นเองและจะเร็วยิ่งขึ้น หากมีผู้แนะนำหรือหาทางที่เหมาะสมให้ได้นะคะหรือมี connection นั่นเองนะคะนี่คือพวกสิ้นหวัง ประเภทที่3สิ้นหวังชั่วคราวนั่นเองนะคะ ต่อไปประเภทที่4นะคะ พวกสิ้นหวังแท้อันนี้จะลำบากหน่อย พวกนี้คือพวกที่แบบขาดสติปัญญาขาดความรู้อับจนหมดหนทางไม่สามารถต่อยอดหรือทำอะไรได้ในชีวิตนะคะ คนพวกนี้ถ้ายังไม่เข้าสิ้นหวังประเภทที่5และได้รับการชี้ทางแล้วหรือได้ฝึกฝนความสามารถแล้วพวกเขาจะเอาตัวรอดหรือถึงขั้นกลับมายืนหยัดได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ ประเภทที่ 5 คือพวกสิ้นหวังละกัน หรือสิ้นหวังที่แท้จริงนะคะ พวกนี้คือประเภทที่ว่าเข้าขั้นแบบงอมืองอเท้านะคะ ไม่ขวนขวายดิ้นรน ขวนขวายอย่างเดียวคือตักหน้าขอความเมตตา ขอความเห็นใจ ขอความช่วยเหลือตอนนี้หลักๆ คือขอยืมหน่อย ขอตังค์หน่อยนั่นเองนะคะ พวกสิ้นหวังแท้จริงนะคะ สิ้นหวังละกันนะและพวกนี้มักจะจมจ่อมอยู่กับปัญหา ไม่ว่าใครจะบอกวิธีแก้ปัญหาอะไรแล้ว หรือเตือนให้ลดละเลิกอะไรแล้วก็แต่ก็ยังจะทำอยู่ร่ำไปนะคะ พวกนี้แบบว่า เสียเวลาชีวิตคุยด้วยเหลือเกินนะคะน่ารำคาญจริงเลยพวกคุยไปร้องห่มร้องไห้ปัญหาไม่เคยหายไปสักทีโอ้ยเมียนมายืมตังค์อยู่ร่ำไปนะคะ ถ้าใครมีเพื่อนเป็นประเภทนี้นะคะ ก็ลองคุยตบสติมันให้ไวนะคะคือช่วยมันไปเปล่าๆมันไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะ จะทำให้เราแบบเสียอารมณ์ เสียตังค์และยังเสียเพื่อนด้วย ถ้ายังไงก็เสียเพื่อนและยังเสียตังค์ดีกว่า <laughs> ไม่ใช่นะคะ ก็คือเราก็ต้องคุยให้เขาเข้าใจแหละนะไม่งั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่เขาจะมาแบบวนเวียนวังวนอยู่อย่างนี้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็จบไปแล้วกับคนสิ้นหวัง 5 ประเภทนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ House นะคะ Ghost Girl ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ